างอดีตผู้กำกับโจ้นะคะกับทางลูกน้องเนี่ยนะคะคุณผู้ชมชุดปฏิบัติการชุด05เนี่ยนะคะจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาก็ตามนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็มีข้อมูลออกมาเรื่อยๆด้านหนึ่งวันก่อนเราเพิ่งนำเสนอไปนะว่ามีคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ครับ ฮะ
แล้ววันนี้ค่ะก็มีอดีตผู้ค้ายาเสพติดที่จังหวัดนครสวรรค์คนหนึ่งนะออกมาแฉพฤติกรรมอดีตผู้กำกับโจ้กับลูกน้องในชุดปฏิบัติการยาเสพติดหรือว่าชุด05เนี่ยค่ะที่มีทั้งการล่อซื้อยาเสพติดแล้วก็อุ้มตัวเรียกทรัพย์เพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีส่วนยาเสพติดของกลางเนี่ยถูกยึดไปด้วยนะคะตามข้อมูลว่าอย่างนั้นนะคะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลค่ะ
แล้วอย่างนี้อย่างของเราเนี่ยเคยเจอผู้กำกับโจ้บ้างไหม
ไม่เจอ แต่ที่รู้คือ ตอนที่ย้ายมาใหม่ๆเนี่ยรู้ว่าชื่อเสียงเขาโด่งดังมาจากตั้งแต่พิษโลกแล้วเงินอย่างเดียวพี่ คือ ผมอะ อยู่วงการนี้มานานจนพวกพี่น้องผมมีเยอะไง เกือบทั่วประเทศไทยเงี้ยเกือบทุกจังหวัดเขาก็จะคุยกันบางทีเรามีไลน์เรามีอะไรเราคุยกันเฉยๆไง เขาก็บอกเขารู้ไอ้นี่ย้ายนี่เขายังบอกว่าเฮ้ย มึง บอกญาติพี่น้องนะระวังไอ้ตัวนี้เอาเงินอย่างเดียวนะ
อดีตพ่อค้ายาเสพติดกล่าวอ้างถึงกิตติศัพท์อดีตผู้กำกับโจ้ว่ารีดไถเงินมากกว่าจับกุมดำเนินคดีโดยเฉพาะหลังเข้ารับตำแหน่งที่โรงพักเมืองนครสวรรค์ นอกจากล่อซื้อและอุ้มตัวไปรีดเงินแล้วยังมีการสั่งเพิ่มจำนวนเงินรีดไถจากเดิมถึง3เท่าเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดี
พี่คิดเอาเยี่ยวจากตะกอนอัตราจาก เขาเลยนะ ชุด05สมัยก่อนเลยนะ 5,000 5,000กูก็เอา ต่ำสุดคือ 5,000 10,000ก็ได้ 10,000นี่จบที่ 10,000ถ้าลูกข้าราชการนี่ 20,000 ถึง 30,000
แล้วตอนนี้อะฮะ
ตอนนี้เหรอ 15,000 ครับ
สตาร์ทที่15,000
ครับคือ
15,000นี่คือตั้งแต่ตอนไหนหลังผู้กำกับโจ้มาหรือ
ตั้งแต่โจ้มาเนี่ย 15,000ทุกอย่างขึ้นเป็น3เท่าหมด
เมื่อถูกรีดไถส่วนใหญ่ยอมจ่ายเพราะคดีค้ายาเสพติดมีอัตราโทษสูงที่สำคัญคือไม่ให้สาวไปถึงหัวหน้าใหญ่จึงไม่มีใครกล้าแฉหรือโวยวายเพราะถือว่าได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย และเมื่อถูกคุมตัวไปห้อง05จะถูกซ้อมและให้โทรศัพท์หาลูกพี่ใหญ่หรือญาติที่ร่วมขบวนการค้ายา แจ้งจำนวนเงินที่ตำรวจเรียกเมื่อตกลงกันได้ก็ปล่อยตัว หรือกรณีมียาเสพติดของกลางจำนวนมากก็จะถูกส่งดำเนินคดีแต่ปริมาณยาเสพติดของกลางจะถูกตัดออกเพื่อให้โทษเบาลงส่วนยาเสพติดที่เหลือถูกยึดไป นอกจากนี้บางรายยังถูกใช้ให้นำยาเสพติดไปขายให้ด้วย
เขาจะพูดเลยว่า มึงจะดูแลไงจะดูแลแบบไหน คำนี้พี่จำมาเลยคำว่าดูแลเนี่ย มันคนที่ทำยาทุกคนเขารู้หมดอ่ะ เฮ้ยมึงดูแลกูยังไง จะจ่ายเท่าไหร่ จะจ่ายตอนนี้เท่าไหร่หรือว่ามึงจะผ่อนส่ง เอาไปหมดเลย140,000รถอีกคัน สร้อยแหวนนาฬิกาของมีค่าประดับเอาไปหมด ก็ต้องยกให้เขาไป ยกให้ไป รถอีกคัน รถยนต์ ยกไปเอาไปเลยอยากได้เอาไป พร้อมยาด้วย ไอ้ประมาณ เกือบ2 ขีด แต่เขาจะเอาเป็นล้านเขาจะเอา 3-4 ล้านผมบอกผมไม่มี พอเห็นของเยอะผมบอกผมไม่มี จ่ายเงินเสร็จปุ๊บ ก็บอกมึงจะเอาน้อยเอามาก จะเอาน้อยเอามากผมก็บอกเอาให้เหลือที่น้อยที่สุด ผมรู้อยู่แล้วยังไงมันก็ต้องส่ง ของมันขนาดเนี้ยให้เหลือน้อยที่สุด พี่คิดเอาจาก2 ขีดก็เหลือ 0.5 น้อยหนึ่งอะ แล้วก็เงินล่อซื้อ300ก็เป็น ครอบครองเพื่อจำหน่าย
จากคำบอกเล่าของอดีตพ่อค้ายาเสพติดที่เคยถูกชุด 05 ล่อซื้อจับกุมและนำมารีดทรัพย์นะคะ บอกว่าเมื่อตำรวจจับกุมแล้วนะคะ ก็จะคุมตัวมาที่ห้องบริเวณด้านหลังนี้ เพื่อทำการข่มขู่รีดทรัพย์เพื่อแลกกับการปล่อยตัวนะคะ จากนั้นค่ะก็จะคุมตัวมาที่ห้องเชือดห้องนี้ ซึ่งเป็นห้องเดียวกับที่นายมาวินถูกใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวจนเสียชีวิตนะคะ ห้องนี้ก็มีการข่มขู่รีดทรัพย์เช่นเดียวกัน และเมื่อยอมจ่ายตามที่ตำรวจเรียกแล้วนะคะตำรวจก็จะปล่อยตัวไปโดยที่ไม่มีการพาตัวไปยังโรงพักเพื่อทำบันทึกจับกุมค่ะ ทางด้านอดีตตำรวจมือปราบตั้งข้อสังเกตว่าผู้ที่นำคลิปวงจรปิดขณะอดีตผู้กำกับโจ้และลูกน้องรวม 7 คนใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวและซ้อมทรมานนายมาวินออกมาไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้น้อย
ชุด05เนี่ย พฤติกรรมตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ตั้งมาเนี่ย ตีแต่เงิน ตีเงินอย่างไรดังมาก ดังมาก คือคนที่ก่อตั้งชุดนี้คนแรกอะจะรวยไปเลยอะ ตามไปตรวจสอบทรัพย์สินก็ดูได้เลย
อืม
รวย05เนี่ย
อ่าหัวหน้าชุด 05
ตามคำสั่งสถานีตำรวจเนี่ย
อ่า
ใครเป็นหัวหน้าชุด เพราะคนนั้นต้องรับผิดชอบเพราะงานนี้ผมมองแล้วผู้กำกับถูกวางงาน
อืม
เนี่ยถูกวางงาน
ยังไงคะ
รุ่นน้องมาปกครองรุ่นพี่อ่ะ มันเสียระบบ ผมเชื่อ ว่าระดับนายพันอ่ะปล่อยคลิป เพราะนี่มันทำความเสียหายให้กับกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบเลย
ใช่
ไม่ใช่เฉพาะตำรวจ ทนายพานทะเลาะกันไปหมดเลย
เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน